มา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 พี่น้องคอยแบ่งเครื่องเหรอเด้อมา เอามันยังไงยังไงลูกไม่ไง เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาตรงนี้ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ เอายืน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 ค่ะยืนยืนอย่าจะให้เต้นให้ดูยืนก่อนยืนก่อนอ้าวยืนขึ้นแหมเต้นแหมยืนขึ้นแหมไม่ให้นางเต้นแหมยืนขึ้นแหมอ่ะยืนขึ้นค่ะเอาดูดูเพชรดูเพชร ดูเพชร เอาตรงไหนเอาตรงไหนเอาเพชรเอาพลอยทำเอาพลอยทำถือถึงถึงเอาถือถึงถึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพึ่งได้ เอาเต้นเต้นตรงนี้ก่อนเอาถือถึงจึงเอาถือถึงจึงเอาถือถึงจึงเอาเต้นเอาเต้น เอาถือถึงจึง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 จุถึงจึงจุถึงจึงจุเอาเพลงนี้แม่วางไหนก่อนเพลงนี้แม่ มันสวย ได้อะ โอ้ยแงงให้งามคอยเบิ่งคอยตาม
เออ
ไหนไหนไหน ใครอะไรนะ ไอ้เด็กนะ โอ้ยแผนกเพชรกล้องใครก็เฮ็ดหยุดไม่เอาเพชร น่ะน่ะเห็นไหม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 เดี๋ยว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 
นี่หนูเจ้ามานั่งข่อยเจ้าไปตากแดดเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย พูดน่ะ
แม่ยายเพชรแม่ก็จับขวดนมพี่กินมัน
เดี๋ยวเอามึงกัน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 ไปเถอะ ฮะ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 เนี่ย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  มาดิมาดิ นี่คิดว่าฉันหยอกเธอเหรอ ฮะเธอคิดว่าฉันหยอกเธอเหรอ เอ๊
ปวดอะแม่
ใส่ไม่ดีเนี่ย
แต่ว่ามันสามหาวซ้ำไหน
ลงมาเดี๋ยวนี้เลยลงมาเดี๋ยวนี้ ลงมา
เจ้าว่ากูอันเขามานี่กู
ดึงอะไรดึงอะไรดึงอะไรดิ้วดิดิ้วอ้าวมาถือไปขวดใส่เลย ไม่ยีเพชรไหม
ไม่แม่
ดึงโซฟาออกแล้ว
ดึงแล้วแม่ไม่ได้ทำ เราเปลี่ยนสลับกันนั่นน่ะ
ปวดอ่ะโอ้ยคิวค่ะอันนั้นยัดใส่ปาก
โอ้ยอย่าไปหยับขากัน มาลงมาลงมา
พูดมาอย่างกับปูใช้แต่ดู
หมุนทางแล้ววันนี้เอาหมุนหมุนเอาหมุนเอาตามสบายเลยโอ้โหมีทองแผ่นกี่อัน มาเยอะมา ได้เลย
อันน้องสิพา
เด้งดึง
ไอ้ละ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 ออกมาซะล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 ะเงาสีสองล้อ
น้ำลายหกเลย
ไหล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 ใส่เข้าไป ละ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 มาไปละ
เบิ่งพอข่อยตัดให้คนละเครื่องแล้วก็บ่ญาติกันพี่น้อง มันเป็นจังไหน ไปเลยนิสัยไม่ดี เห่าน้องเหรอ เห่าน้องเหรอ
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ไปเลย ไป
อีหยังก็ว่า ลองว่าถือ ไม่ต้องเจอ
ไงมันลงไป
ขนาดแม่ใช้เด็ดคิด10 เม็ดยังเด็ด11เพราะเราเด็ดกัน
อืม
ลองอะไรทั้งนี้ล่ะ
เต้
เมื่อวานเพิ่งวัง10 รอบนี่แหละ
เมื่อยแล้วยาเมื่อยแล้วยานอนแล้ว
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้ <laughs> ลูกข่อย
ไปเจอยังไงว่าไปให้ไปมึง ไปอยู่ไหน
อุ้ยไปนอนหลับตอนนั้น
นั่งเรียน
นั่งเล่นนี่พันทาเฮ็ดประสัน
คิดว่าเขาสิเฝ้า เอาสิ
ลุกขึ้นลุกขึ้นมีด เมื่อข่อยบ่มีโทรศัพท์ซื้อโทรศัพท์เคียงนี่ข่อยไล่ซื้อ เอาแล้วมาตำแล้วไปล่างแล้วมาตำเพื่อสิปั้น
ล่างดีๆได้ไม่ดี ล่างแล้วตำ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวตำเดี๋ยวเลย
กำลังไปปลูกอยู่ได้เนาะพะนะ ปลูกแล้วก็สิใส่ปุ๋ยอยู่ได้เนาะ ข่อยว่าไปรกผมงอกแข่งกันก็มีนาง
บ่ได้ลกจ้า
ไม่ยังขัน ตะ
นั่งเรียน
เออไม่ยัง
ว่าเจ้าไล่สดอยู่เนาะ
เอาอะไรสวดเจ้ายังกับข่อย
ว่า ว่าสิบ่ได้เฮ็ดตรงนี้
โอ้ยผู้เฮ็ดอยู่พี่ค่ะพี่เบิ้ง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 นอนค่ะเฮ็ดพี่
ล่างหลายบ่แม่ไง ล่างโลดจะกำนึงเหอะ
จะกำหนึ่ง
มันเขียวๆมันก็สิงาม ทำนี่บ่ เออมันจักสิกำเออ
จ้า อะไรลูกอะไรอะไร น้องลูกไปไหนอะลูก อ๋อ อ๋อเป็นแผลเลยเป็นแผลเลยเหรอลูก ก็บอกกันนี่ มาควบดึงคอยไปเจ้าอะไรดึงคอยไปยัง โอ้แม่
นั่นเห็นไหมแม่จ๋าบอกว่า
เอาหน่อยก็นั่งก็ได้ย่าเอาออกอีกก็ได้
แม่จ๋าบอกว่าคิดถึงจังเลย
ไหนอยู่ไหนอ่ะ แม่จ๋ามาดูแล้วเหรอโอ้โอ้เป็นเปียกอีหยังนี่ยามียัง เออช่วยจ๋า
สวยกว่านี้ไม่
ไม่มีอีกแล้ว อันนั้นคำสุดท้ายเขาได้เด้บ่อีหยังไหมเนาะเนาะอีหยังไหมสวยเนาะสวยเนาะหรือว่าอีหยัง
จังแม่นเพิ่นงามเนาะ
เออผู้ชายว่าเด้อ
จังแม่นเพิ่นงามเนาะ
น้ำกินเยอะ
แม่น้ำกินเดี๋ยวไปทีมหนู หนูน้อยแม่ว่าเป็นหนูใหญ่เด้ยาเกินไปตกลูกที่ตก
เพชรจ๋าเพชรจ๋าพลอยจ๋ามาเอานี้เร็ว ตายบ่มีตัวเดียวกูบัดนี้ โอ้เดี๋ยว อ่าพี่พลอย
สวยกว่านี้ไม่มีอีก
จังแม่นเพิ่นงามเนาะจังแม่นเพิ่นงาม
งาม จ้า ซาแมนเพิ่นงามเนาะซาแมนเพิ่นงามเนาะซาแมนเพิ่นงามเนาะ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  ได้เลยลงไหล ซาแมนเพิ่นงามเนาะซาแมน เฮ้ยไม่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 เอาไหม
อ้วนตรงไหนสวยไม่เท่าเขาว่า
บ่ให้เอาวางเด้บ่ให้น้องบ่ให้น้องเบิ่งเด้ ฮะ
อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า
หวยมากกว่าไม่ใกล้เขาเด้เขาเบิ่งแน่เขาเบิ่งแน่
แต่บังเอิญหน้าตาของเรามันได้
ฮึดฮึดฮึด ซาแมนมันงามเนาะ มันงามเนาะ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 
จบแล้ว
ซ้ำเนี่ย โอ้จะไม่หน่อยเนาะล่ะ ซ้ำเนี่ย เลาะเลาะเลาะ ซาแมนเพิ่นงามเนาะซาแมนเพิ่นงามเนาะซาแมนเพิ่นงามเนาะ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 โอ้ ซาแมนเพิ่นงามเนาะ สวยงามไหนใครคนไหนสวยยกมือขึ้นสิ เอาเสียงตัวนั้นแหม ไม่ได้ขอเสียงเด้อขอยกมือ ไหนคนไหนสวยยกมือขึ้น เข้าไหนเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้แมงแมงแมงมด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 อยู่ตรงนั้น มดแดงอยู่ข้างในลูก มดแดงอยู่ข้างในนะเข้าไม่ได้นะคะ จ้าเข้าไม่ได้จะอุ้มน้องไปไหนคะมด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 นั่นเห็นไหมนั่นเบื่อไอ้ มด แน่
มือไหน
มือขวา
ขอเจอ
แล้วก็ดึกแน่นคืออย่างนี้
ขอเจอยังไม่
มดกัดแล้ว
สิซื้อดอกค่ะบ่ขอ
โอ้บ่ขอกันชื่อเอา
เราไปหาหมอท่านได้มานั่น
มาแล้ว
มาแล้วติเราเมียบ่เราเมียเราเมีย
เนี่ยเปลี่ยนชั่วมาว่าแล้วโอ้ย มาค่อยเอามาล้างมือนี่ไม่ได้ย่างไป
เราเมียเราสิตัดได้เพราะไงทนละตัด นี้จะมีอีกไหม
ตำแล้วนั่งหนู
ถ้าเหนียวส่วนเจ๋ง
สิ
อยากเป็นคนถูกหวยมากกว่า
เนี่ยแตนนี่มากกล่องอีเนาะ
อ้าวทำที่ก็มาหันหน้าหัน
<laughs> โอ้ยว่าผู้งามก็มักกล้องให้เนาะมึงเนี่ย ซ้ำกันกับควันไฟไปแล้วแม่ มันควันไปหาคนผู้ดีแม่
จอเลียดลงมา
พูน ดูพูน
แม่นเป็นไปเป็นม้าเบาหวานแห้งกับนี้ได้แม่เราบ่อ้วนจะเคลียร์ยายรอ
หลายปวดเลย
ยายยาย
เอาจัก200
ซื้อจัก200 บาทเด้อเพิ่นจะเอาไปเฮ็ดของหวาน แล้วก็เอาต้นให้ไปปลูกน้ำแน่ จ้าให้พ่อใหญ่ตัดให้
ไอ้ต้นไปปลูกน้ำแน่ สิเมียมืออื่นยาย
มืออื่นยังอย่างเงี้ย
เมียอื่นกับว่าเจ้าเราก็สิไว้เติบอยู่
หลายพัน
ตัดเลยมันปลูกไม้ข่อยยังข่อยปลูก
ไปต้นจะปลูกมันกับแพ้ที่อย่างนี้
แม่ของข่อยปลูกมันคือบ่เกิดให้ผู้อื่นปลูกจังสิได้
หมดน้ำ
ข่อยปลูกบ่เกิด ข่อยเฮ็ดอัน แพทย์แผนไทยนั่นอยู่อนามัยน่ะขอไปปลูกหลายๆบ่เกิดจ้าเม็ดว่ามันน้อยๆ
เห็นอยังเงี้ยเขาเป็นไหน
หลายอยู่ยายดีเลย
อยู่เฮียนเฮาแหม
เงี้ยเขากับถือว่าแพ้คือเขาอยู่
ของเฮียนมันลำไยนี่ทางข้างเฮียนมันยังไม่แค่อยู่มั้ง ก็บ่ได้เข้าไปจักเที่ยเนาะ
อยากจากญาติ
มีดนี้อยู่กับตานี่นะ